BaNANA Top Trend วันนี้ขอนำเสนอ ห้า ความเจ๋งที่คุณห้ามพลาดในบูธบานาน่าในงาน Commart Joy สองพันสิบเก้า ซึ่งกระผมบอกได้เลยว่ามันเจ๋งสุดๆ หากใครดูแล้วชอบอกชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ความเจ๋งที่ หนึ่ง ลดกันถล่มทลายควายล้ม โดยในงานอีเวนต์ระดับ Commart Joy ทางบานาน่าของเราก็ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เพราะพวกเราได้ยกคาราวานสินค้ามาลดราคากันมากมาย ลดกันแบบขาดทุน ลดกันแบบไม่เอากำไร ลดกันแบบว่าจะไม่มีพรุ่งนี้ให้ลดราคากันอีกแล้ว เพื่อคุณลูกค้าที่น่ารักของเราทุกคน ซึ่งเราก็ลดกันสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ไม่พอแค่นั้นยังสามารถผ่อนชำระด้วยอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง ยี่สิบสี่ เดือน พูดกันง่ายๆก็คือผ่อนกันจนลืมไปเลยว่าเคยผ่อนกันไปเลย ความเจ๋งที่สอง สินค้าหลากหลาย แม้ชื่องานมันจะชื่อว่า Commart Joy สองพันสิบเก้า หลายคนที่มางานคงจะคิดว่ามีแต่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยตรงนี้ว่า พวกท่านกำลังคิดผิดกันมหันต์เพราะบานาน่านอกจากจะเอาคอมพิวเตอร์มาขายกันแล้ว ก็ยกสินค้าพวกสมาร์ทโฟน accessory มาขายกันอย่างมากมาย ทั้งสินค้า Clearance สินค้า Apple หูฟังลำโพง หรือ gadget ล้ำๆก็มี พูดแล้วก็ไม่อยากจะโม้ว่าที่บูธบานาน่าของเรานั้น ครบจบมากเลยครับ กลับบ้านได้คอมไปใช้กันอย่างเพลิดเพลินบันเทิงใจกันเลยแน่นอน ความเจ๋งที่ สาม เกมเมอร์ต้องยกนิ้วให้ ในยุคของ e-sport หลากหลายคนที่มางาน Commart Joy สองพันสิบเก้า ก็อยากจะมาหาซื้อ gaming gear เพื่อไปฝึกซ้อมประลองฝีมือ เพื่อความเป็นเกมเมอร์ตัวจริง ที่ไม่อิง skill ปาก และที่บูธบานาน่าของเราก็เชิญชวนทุกท่านให้พับกบ เอ้ย พบกับ BaNANA Equip แบรนด์ gaming แบรนด์ใหม่ของพวกเราที่เอาใจสายเกมเมอร์อย่างเต็มสูบพร้อมมีสินค้าเกี่ยวกับเกมมาขายกันมากมาย ทั้ง DIY โน้ตบุ๊กหูฟัง เมาส์ คีย์บอร์ด แม้แต่ PlayStation โฟร์ เราก็ยังยกโขยงกันมาลดราคาในงาน เรียกได้ว่ามาที่บูธเราจากมนุษย์บ้าเกมปกติจะกลายเป็นเกมเมอร์ตัวจริงขึ้นมาทันที ดังนั้นไว้ใจ BaNANA Equip ได้เลย ความเจ๋งที่ สี่ ของแถมมากมาย เชื่อได้เลยว่าลูกค้าหลายท่านได้ตั้งตารอคอยงาน Commart ครั้งนี้อย่างใจจดใจจ่อ พยายามเก็บเล็กผสมน้อยแอบซุกเงินแฟน แบนการใช้จ่าย หรือหยอดเงินใส่กระปุกหมูของลูก เพื่อให้ได้เงินสักก้อนไปซื้อคอมใหม่สักเครื่อง แต่ก็ไม่อยากเดินเข้าไปซื้อตามร้านค้าในห้าง เพราะเชื่อว่ามาซื้อในงาน Commart Joy สองพัน พันสิบเก้า จะมีของแถมที่มากกว่า ซึ่งพวกท่านคิดถูกแล้ว ยิ่งพวกท่านมาซื้อของที่บูธบานาน่าของเรา ก็รับประกันได้เลยว่าเราจะยกของแถมมาให้กันอย่างเต็มที่ เอาให้ขนกลับกันไม่หมดกันเลยทีเดียว เอาให้แบบว่าพวกท่านต้องขอร้องให้เราหยุดแถมได้แล้ว เพราะกลัวเราจะขาดทุนเกินไป ความเจ๋งที่ ห้า สาวบานาน่าบันเทิงตา ขึ้นชื่อว่าอีเวนต์ของที่ต้องมาคู่กันคงหนีไม่พ้นขโมยขโจร เอ้ย ไม่ใช่แล้ว คงหนีไม่พ้นกับพริตตี้สาวสวยสิครับ ซึ่งในแต่ละบูธก็ยกขบวนพริตตี้กันประชันอย่างสุดฤทธิ์แต่ในบูธบานาน่าของเราก็ไม่น้อยหน้าใครนะ เพราะน้องๆพริตตี้ของเรานั้นทั้งสวยน่ารักเป็นกันเอง บอกเลยว่าอกนี่เป็นอกก้นเป็นก้น เรียกได้ว่าหากใครล้าสายตาจากการเดินดูราคาสินค้าแล้วล่ะก็ เข้ามาที่บูธของเราก็สามารถพักสายตาไปกับของสวยๆ งามๆ กับน้องพริตตี้ในชุดเหลืองรัดติ้วได้อย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับความเจ๋งของบูธบานาน่าของเรา ซึ่งคนที่ดูคลิปนี้อยู่ แล้วเหลือบไปมองปฏิทิน ถ้าเห็นว่ายังอยู่ในช่วงวันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ก็รีบขึ้นรถโบกแท็กซี่ เรียกวิน ออกไปที่ไบเทคบางนาหอ อี เอช เก้าสิบแปด กันให้ว่อง ไม่ว่าพวกท่านอยากจะได้คอมใหม่ อัปเกรดคอมเก่า หรือแค่อยากจะไปดูพริตตี้ให้เพลินตา กระผมบอกเลยนะครับว่าบูธบานาน่าของเราในงาน Commart Joy สองพันสิบเก้า มีให้ครบจบจิมจิมนะ